ประกาศหาคนเก็บของทุกคน หยิบพวกที่อยู่ที่ใกล้ที่สุดที่นายสามารถหาได้ แสวงหาความรวย ขยายคอลเลกชันต่างๆ และขุดหาอดีตอันแปลกประหลาดของโลกโง่เง่านี่ด้วย 150 ไอเทมสุดแปลกที่ถูกปิดบังไม่ใช่ เพื่อที่จะเปิดโปง ดัดแปลง อวด และขายเรือและยานพาหนะมากมายที่จะได้รับ และมี NPC ที่ต้องการให้ช่วยคุยด้วยหรือหัวเราะด้วยเต็มไปหมด มันปลอดภัยที่จะพูดว่าบริการของนายนั้นอยู่ในสิ่งที่ดี แต่คำถามก็คือนายจะรับสายหรือเปล่า อะไรเนี่ยกว่าจะแปลได้ <laughs> Dzeed Shop มีไก่ map Fish ขาย 1 บาท มีครบทุกอย่าง 1 เบ็ดไปจนถึง 5 เบ็ด ไก่เงิน ไก่หิน ไก่ปลาก็มีขาย รับฟาร์มทุกอย่างในเกม บริการกดเกมพาสราคาถูกและรับเติม Robux แท้ ใครหารหัส map Fish อยู่เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย Dig it หรือบอกชื่อเกมเลยเกมชื่อ Dig it นะหาขุดมัน ขุดมัน แต่ไม่ใช่ว่าจะไปขุดมันฝรั่งในไร่นะทุยไม่ใช่ โอเค ตอนนี้ยศของผมคือ คนด้านนอก อะไรอ่ะผมคนด้านนอกตัวไหนเดี๋ยว นี่มันคล้ายๆแบบ Fish เลยไหมเนี่ย มีเกาะหลายเกาะ มี Badlands Greek Temple Pirate Burg Permafrost คุ้นๆนะ เหมือนมันเป็นออร่าสักอย่างหนึ่งโอเคช่างมันกลับมาที่ map ตัวเอง โอเค อันนี้มันชี้ให้ไปไหน ชี้ให้ไปหาเบนสัน เฮ้ย หนู ให้ไปหาหนูทำไมอ่ะ ฮะ quest อะไรแล้วดีนายหลงทางเปล่า ฉันกำลังหางานอยู่น่ะ โอ้งานเหรอว้าฮ่าฮ่าฮ่านายต้องแสดงฝีมือของตัวเองซะก่อนสำหรับผู้เริ่มต้น จ่ายอะไรที่เป็นบ้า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 ยังไงอ่ะ เท่าไหร่อะไรอ่ะ มีสมบัติอันหนึ่งที่เต็มไปด้วยดอลลาร์และพวกเรานะโอ้ยผมแปลอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะโอ้ยรีบพูดดิขอให้ผมทำไงนะ ให้ขุดใช่ไหมไหนอ๋อ เดี๋ยวนะ Keep cursor in moving area shovel cursor move it right by holding and left by releasing ก็คือถ้าเกิดว่ากดขึ้นไปด้านขวา คุ้นๆนะเหมือนแบบอะไรสักแบบหนึ่งหรือว่าเป็นค่ายเดียวกันเพราะว่าผมเคยเห็นอยู่ว่าจะมีแบบแนวแบบแนวขุดมาใหม่อ่ะ ซึ่งเขาบอกว่าทำโดยค่ายเดียวกัน คือ อันนี้จะเป็นแบบใหม่ ไม่ใช่ตกปลาแต่มันดูง่ายกว่าตกปลานะการควบคุมมันอะ เออมันควบคุมพลั่วนี่หว่ามันไม่ได้ควบคุมแถบเออโอ้โอ้โอ้ไม่ง่ายละไม่โอ้โอ้โอ้ยทำไมมันขยับอย่างเงี้ยมันไม่ขยับเหมือนแบบ Fisch เลยอะที่มันจะลื่นๆอะเอ้ยเออแล้วหลอดมันไม่ได้ขึ้นแบบ Fisch อะอะไรเนี่ย ผมขุด stud มาได้ ก้อนหนึ่ง เออไปขายกันเฮ้ยทำไมเป็นหนูมาเลยเนี่ย โรดิลิก โอ้ไงมีอะไรอาสับฉันไหมฉันอยากนี่ไงฉันจะขาย item ที่ฉันถืออยู่ฉันจะขาย item ในกระเป๋าขายสิ่งที่ถืออยู่ก็ได้ โอเค เอาตอนนี้ไม่ตั้งอยู่31แล้วนะเบ็ดบ้าอะไรพวกอันแรก <laughs> พวกอันแรกต้องเลเวล5ด้วยนะราคา1,500โอเค Pay back เบนสัน Pay เบนสัน for อ๋อต้องขายต้องจ่ายภาษีมันด้วยเหรอ เดี๋ยวนี้คือมาอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องจ่ายภาษีด้วยอะไรเนี่ย เฮ้ย อย่าขึ้นดิขึ้น ขึ้นสิเนี่ยมันไม่เหมือนไอ้แบบนั้นอะอ๋อมันขุดแบบ ขุดทีละรอบเออได้ละ เนี่ยได้ stick ได้กิ่งไม้เออขุดอีก ขุดอีก เออ เอ้ยอะไร มาเออ อะไรหวังว่าน่าจะได้ทองได้อ่ะเพนกวินทองคำได้เพนกวินเพชรเพนกวินมรกต โอ้อะไรเนี่ย ได้สตรอเบอรี่มรกตเอ้ยไม่ใช่ เออขายได้ stud ไม่เป็นไรเอาไปขายแล้วกัน เออไงมีอะไรฉันไหมอยากขายเนี่ยโอเคเอาไปเลย59เอ้ยไอ้นี้เบ็ดพวกนี้เบ็ดบ้าเลยโอ้อ๋อมันมีพวกนี้อยู่อ๋ออ๋ออ๋อ เดินไปไกลแล้วมันไม่ยอมพูดโอเคเนี่ย นี่เวนสันเอาไป เย่ อ้าว ไม่แย่นี่เจ้าหนูแต่พอเรายังไม่จบนะอะไรต่อไปล่ะ ไปเอาพลั่วใหม่มาซะเพราะว่าพลั่วที่นายใช้อยู่อันเนี้ยมันน่าอายมากเลยเออเออเออก็น่าอายจริงแหละพลั่วไม้ <laughs> โอเคนะ อันนี้เอาพลั่ว ได้แค่พลั่วนี้ดิเวลยังไม่ถึง โอเค เอ้ยอะไรอะ strength อ๋อ strength 20%เอ้ย strength 20 stamina ลด5มันรู้ luck 5% control 5% stability 5% precision 5%อะไรเนี่ย โอ้ซื้อมาเลยกัน มันเปลี่ยนได้ นี่ lucky shovel มา ไหน เอ้ย quest เสร็จแล้ว ดีนี่แต่นายต้องเรียนอีกอย่างหนึ่งนะนายสามารถถือ item ได้หลายอย่างเลย อะไรอะไปเอากระเป๋ามาใหม่หนึ่งอัน ราคาเท่าไหร่เอ่ยกระเป๋าซื้อตรงไหน กระเป๋าโอ้เนี่ยอยู่นี่ กระเป๋าเพียบเลย ต้องซื้อนี้ใช่ไหม30โอเค เออเรากลับไปคุยกับไอ้เจ้าหนูนั่น มันชื่อเบนสัน และอีเวนต์ตอนนี้ที่กำลังมาอยู่คือแมมมอสอะไรเนี่ย เอ้ยฉันเข้าใจนะแล้วเด็กอายินต้องเข้าสู่ทีมนะ และอะไรต่อล่ะ ไปแกม ไม่ฉันหมายถึง ไปคุยกับไปหาสมบัติอะไรก็ไม่รู้บาบาคูเปอร์ทำไมล่ะ มันมีความลับที่นายต้องเรียนรู้น่ะ โอเค ฮู้ฮู้ ทุกคน คือที่เราขุดตรงไหนไปแล้วนะ มันจะไม่สามารถขุดตรงนั้นอีก ก็คือต้องย้ายที่ขุด อ๋อ เออ แล้วก็มันบอกนี่นะ บอกระดับของที่ได้ด้วยกันเนี่ย ทุกคนเห็นบ้านนี้เป็นสีขาว แต่ถ้าเกิดเวลาได้ของดีที่แบบของ uncommon นะก็จะเป็นสีเขียวนะ มันบอกความหายากอย่างนี้ โอเค อึ๊บ เนี่ยสีเขียว อันนี้คือผมก็จะได้ของดีนะ ใช่ มั่นใจ ใช่ ของดี วิทยุยักษ์อะไรเนี่ย ผมได้โทรศัพท์ยักษ์ ฮะ ทุกคนรองเท้างี้ใครใส่อ่ะ เกม <laughs> สมจริงมากแน่ โอ้ยสีเขียว อันนี้เป็นของระดับสีเขียวนะ อันนี้คือแค่เปิดคลิปมาก็6 นาทีละคุยได้ทำบ้าอะไรไม่รู้ เอ้ย ได้กลัวจราจร เอามาทำไม ผมขุดไปเรื่อยๆแล้วกัน เอ้ย อะไรอะ Agent Boulder Secret Agent ไม่มีอะไรที่ต้องดูที่นี่นะเจ้าประชาชน อยากได้พลั่วนั้นน่ะพลั่วเหรอ ฉันไม่เห็นพลั่วเลยนะ หลังนายน่ะ นายผ่านการทดสอบแล้ว แต่พวกนี้ มันอะไรอ่ะ มันเป็นของที่ limit เท่านั้น มันจะต้องเป็น agent เท่านั้นถึงจะได้ นายต้องเข้าก
ลุ่มเกม
เฮ้ย ใครพูดอันนั้นอ่ะ เข้าใจแล้ว ผมไปเข้ากลุ่มดีไหมเผื่อพวกนี้จะดีก็ได้ ขอดูหน่อยสิ ขอดูหน่อย เอา ต้อง tutorial เสร็จก่อนเหรอ อะไรอะ tutorial ไป อ๋อ ไอที่มันบอก gambling ก็คือไอ้หนูนี่ต้องเอาของมาให้มันให้มันเพิ่มน้ำหนักให้มันอะไร อ่ะเอารองเท้าไป อะไรอ่ะอ๋อเอา item ลงไปในนี้นะ แล้วก็ดูมันว่ามันจะดีขึ้นหรือว่ามันจะแย่ลงสำหรับอันนี้นิดหน่อย โอเค ราคาใช้10ตังค์เพื่อที่จะสุ่มว่าจะของดีขึ้นไหม โอ้ ดีขึ้นนิดนึงแหละ มาลองลงไปอีกสิ เอ้ย ราคา40แล้วเหรอ เฮ้ย ทุกคนมันแพงขึ้นเรื่อยๆอะไปดีกว่า คุยกับไอ้เจ้าคูเปอร์อีกรอบหนึ่งเหรอ เออ โอเค ได้ตังค์มาละ quest เสร็จยัง เย่เย่ quest เสร็จแล้วปะไหนขอดู stat หน่อยสิ ว่า Tutorial ยังไม่เสร็จตรงไหนก่อน มันยังไม่เสร็จตรงไหนก่อน เอ้ยไอ้หนู นี่ไอ้เบนสัน tutorial ฉันยังไม่เสร็จหรอ ดูเหมือนว่านายจะแก้ไขทุกอย่างหมดแล้วนะ โอเค มาบ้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 า นายต้องการความลับอะไรมากกว่านั้นไหม ฉันสามารถเริ่มได้ด้วยดิวพิเศษไม่มีเส้นด้ายติดอยู่ไอ้คือแปลตรงตัวเลย <laughs> ลาก่อนลาก่อนลาก่อน map ใบอ่ะแต่ก็สนุกดีนะทุกคน ใช่ ผมบอกสนุกผมยังตกมาไม่ถึงเท่าไหร่เลย ผมตกไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน เฮ้ย ของระดับสีฟ้า สีฟ้าทุกคน สีฟ้า ไหน ได้อะไร เฮ้ย ลูกบอล ลูกบอลปะระเบิด อ่ะ ลูกตา ลูกตายิงเลเซอร์ได้ เอาฮะ ไอที่ไม่เป็นไอสนุกอะเลข8อะ ฮะ มาอยู่ได้ไง อ่ะตั้งมาเริ่มเทิมอะไรเนี่ย เฮ้ยสีฟ้าอีกแล้ว อันนี้หลอดเล็กด้วย หลอดเล็กด้วย หลอดเล็ก หลอดเล็ก หลอดเล็กด้วย หลอดเล็ก อ๋อ ทุกคนดูตรงสีแถบด้านล่างเอาได้ ว่าแบบมันใกล้จะหลุดแล้วไหม เฮ้ยขุดขึ้นดิ ขึ้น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  เดี๋ยว มันตกยากจังอะฮะเอ้ยอะไรเนี่ยตกอย่างยากเลยเงยขึ้นมา แล้วก็อีกรอบนะรองเท้าเห็นละ เห็นเรียบร้อย ว่าเป็นรองเท้าเห็น ลึบ เอ้ยเอ้ยสีฟ้าสีฟ้าอีกแล้วสีฟ้า เอาไปจะได้อะไรได้อะไรไมโครโฟนเหรอ ไมโครโฟนใครเอาไมโครโฟนปักชายหาดไว้ แบบร้องเพลงอยู่ดีๆเฮ้ยขี้เกียจร้องละปาลงชายหาด โอเค ตักอีกตรงนี้ละกัน ตรงนี้น่าจะดี ดีอยู่สีเขียว อย่างเราก็ดีกับสีขาวอะอะไรเนี่ย กระดูก ตกได้กระดูกหมาหมายถึงกระดูกของเล่นหมาหรือไม่กระดูกหมาจริง กระดูกของเล่นหมาเว้ย ตัวนี้สีเขียว เดี๋ยวต้องตกตรงพี่ชายตรงนั้นดู มันมีสารสีเขียวร่วงอยู่เผื่อจะตกได้ของดี อันนี้สเปรย์มา ไหนพี่ตัวนี้มีอะไรของดีไหมอึบยัด ไหนตอนนี้พี่ยัดของดีอะไรไหมเช่นแบบถุงตังทองคำพี่ยัดกระถางต้นไม้ไว้ใต้นี่เหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วใต้เท้าพี่อะขอคุณเลยนะ <laughs> ทุกคนโอ้สีฟ้าสีฟ้าเดี๋ยวผมขุดพี่เขาโอ้โหพี่กระถางต้นไม้พี่แกเป็นอะไรอ่ะพี่แกเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเอ้ยกระถางต้นไม้สิงพี่เขาช่วยด้วยโอ้ยแกตกอะไรตรงนี้เนี่ยฮะขอโทษพี่เฮ้ยตรงพี่นี่ก็มีของดีเนี่ยไหนสีเขียวอีกละไหน ไปกดคุยกับเขาอีก เอ้ย เอาขึ้นมา อะไรอยู่หลังอะกระดูกอีกแล้ว กระดูกของเล่นไม้แล้ว ต่อไปก็ถอยมาอีกนิดนึง ให้มาตักโดนพี่เขา100%อ้าวกระเป๋าเต็มแล้วเหรอ ไม่เป็นไรขายเลยก็ได้ นี่เจ้าหนู อ่ะมันคือหนูจริงอ่ะ โอ้มีอะไรขายให้ฉันไหม ขายทั้งกระเป๋า นี่เลยเอาไป600เย่ แล้วเวลาซื้อพัวใหม่ทัสดีรอด โอเคทุกคน ก็เป็นว่าที่ผมปิดคลิปแล้วกันนะ ก็สำหรับที่ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาครับ bye ถ้าอยากให้ผมกลับมาเล่นอีกก็ฝากกดไลค์นะครับทุกคนใช่ อันนี้ถ้าเกิดว่าคนเล่นเยอะอาจจะเปิดเป็น playlist เลยนะ อาจจะแบบเล่นเป็นซีรีส์เหมือนแบบฟิตเลย <laughs> โอเค ไปแล้วครับ bye